เรื่องย่อ ชอนชู หัวใจเพื่อแผ่นดิน เรื่องราวกล่าวถึงสภาวะที่บ้านเมืองไม่สงบ เต็มไปด้วยศึกสงครามของเกาหลีโบราณ ตลอดจนการก้าวขึ้นสู่อำนาจของฮวางโบซู หญิงสาวที่ทะนงองอาจห้าวหาญจนกลายเป็นพระพันปี ชอนชู ซึ่งมีอำนาจล้นฟ้า ฮวางโบซู มีศักดิ์เป็นพระราชนัดดาของประถมกษัตริย์แทโจ แม้ว่าเป็นหญิง แต่นางกลับมีเลือดอันทะนงองอาจและห้าวหาญของประถมกษัตริย์ หลังจากที่พระเจ้าคยองจง พระสวามีพระราชาลำดับที่ 5 ของเกาหลีสวรรคต พี่ชายของฮวังโบซู ก็เถลิงราชย์เป็นพระเจ้าซองจง พระราชาลำดับที่ 6 ช่วงเวลาที่พระเจ้าซองจงทรงครองราชย์ ฮวังโบซูก็มีดำริที่จะต้านศึกแคว้นเหลียว แคว้นที่มีความเข้มแข็งซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ คังกัมซัน แม่ทัพใหญ่เห็นด้วยกับดำริของฮวางโบซู จึงให้การสนับสนุนจนสุดกำลัง แต่ทว่ากลับถูกคัดค้านไม่ได้รับความเห็นชอบจากพระเจ้าซองจง ด้วยเรื่องต้านศึกแคว้นเลียวนี่เอง ทำให้พระเจ้าซองจงและฮวางโบซูพี่น้องต้องบาดหมางใจกัน ฮวางโบซู ฐานะพระราชมารดาพระเจ้ามงจง พระราชาลำดับที่ 7 ของราชวงศ์ หลังจากที่พระเจ้ามงจงเถลิงราชย์ ฮวางโบซูก็ใช้ฐานะพระพันปีแทรกแซงราชกิจ สร้างฐานอำนาจในราชสำนักจนมีอำนาจล้นฟ้า พระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของพระนางทำให้เกาหลีเป็นปึกแผ่นมั่นคง ปราศจากศึกภายใน สงครามภายนอก เมื่อต้องเผชิญกับบ้านเมืองอันเป็นส่วนรวม ไม่ว่าพี่ชาย ลูกชาย และคนรัก ในสายตาพระนางแล้วจึงเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวเช่นนี้จึงกลายเป็นอุดมคติ เป็นความหวังการต่อสู้ของหญิงสาวยุคปัจจุบันเสียแล้ว แม้ว่าพระพันปี ชอนชู เป็นวีรสตรีที่หาได้ยาก กระนั้นก็ยังไม่อาจต้านทานอำนาจของความรักไปได้ พระนางทรงดื่มด่ำในความรักกับคิมชี ยังแม่ทัพใหญ่ซึ่งอยู่ภายใต้อานัตของพระนาง แต่คิมชียังทายาทแคว้นซิน หลอกลับมีแผนร้ายทำลายเกาหลี จึงตีสนิทใกล้ชิดพระนางมาโดยตลอด ทั้งสองรักกันจนมีทายาทด้วยกัน ซึ่งก็คือพระเจ้ามกจง พระราชราชาลำดับที่7ของแคว้นนั่นเอง หลังจากที่พระเจ้ามกจงเถลิงราชย์แล้ว พระพันปีชอนชูก็ทรงสนับสนุนคิมชียังเป็นขุนนางใหญ่ในราชสำนัก จนบาดหมางกับเชื้อพระวงศ์และทำให้อำนาจในราชสำนักสั่นคลอน คังโจมือที่3ระหว่างพระพันปีชอนชูและคิมชียังได้วางแผนโค่นอำนาจ พระพันปีชอนชูวางแผนปลงพระชนม์พระนาง ฆ่าคิมชียังจนเป็นเหตุให้แคว้นเลียวลุกลานยึดครองแคว้นได้สำเร็จ